อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาววีอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอเดียอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาจับเป็นเวเลสนะครับผมเป็นตำแหน่งป่านะทุกคนเป็นสายเอ้ย มาเดี๋ยวไอ้แล้วไงเราก็ปั่นไปหนึ่งโอ้ยอันนี้มันไถ มึงไถใคร มึงไถเพื่อนกูเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนกูแตก จังหวะนี้กูถอยก่อน เฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยโอ้ย flicker ไถอย่างเฟี้ยว มาเดรอดไหมโอ้โหเพิ่มไม่รอดแล้วผมดึงไม่โดนที่อะไรเลยครับผม <laughs> โอเคกลับไปฟาร์มต่อครับผมน้องๆขอโทษทีครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวเลสนี่ผมไม่ถนัดมากๆนะ ไม่ถนัดก็คือไม่ถนัดเรื่องของการใช้ skill ให้โดนฝั่งตรงข้ามนะครับ กู skill ไม่เคยโดนเลยครับจริงๆถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมกำลังหัดเต้นอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเจอแท้งเยอะด้วยผมก็เลยเล่นเป็นเวเลสนะครับ ก็จะเป็น ผมคิดไว้แล้วว่าจะเล่นเวเลสสายดาบแดงนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องออกจอเกาะเป็นโบเคนหรือว่าเป็นมูลานะแต่ผมว่าน้ำเอ้ย มาเลย อึดนักเหรอมึงอึดนักเหรอมึงกูย่ำกำหม่อมไปดิครับน้อง โอเคเราก็ฆ่าเทนไม่ได้นะครับคือผมเอามาเพื่อเทนกับทาร่าเลยเว้ยตอนเนี้ย โอเคได้มังกรไปนะครับผม ส่วนเกมนี้ผมก็จะอัพ skill 1นำนะ เพราะส่วนตัวผมจะเล่นสายดาบแดงนะครับเป็น Soulreaver นะทุกคนคือผมจะเล่นเป็น full damage นะครับ เดี๋ยวค่อยพูดนะแล้วกูย่ำเข้าไปครับจังหวะนี้ กูปั่นไม่ได้ครับเพื่อนได้ไปโอเคครับสวย แจ๋วครับน้องชาย โอเคครับผมก็ต่อเลยนะ คือผมเล่นเป็นสาย Soulreaver นะครับผมแล้วก็จะเล่นเป็นเซต item full damage นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้อยู่แล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับเซต item นะ ผมจะเน้น skill 1นำเพราะว่าตอนนี้เราจะไม่เน้นอยู่ในวง fight นะครับเราจะเน้นโดดเข้าแล้วก็หนีโดดเข้าแล้วก็หนีนะครับคือเข้าไปชุดหนึ่งอ่ะแล้วก็ออกแล้วก็รอ skill มาใหม่แล้วก็เข้าไปอีกนะครับก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะขึ้นเป็นมูรามาสะนะครับผมเพราะว่าเขามีแท้ง2ตัวนะ กูดึงพุ่มนี้แต่มึงเดินมาโดนกู แล้วกูย่ำไปดิครับนี่ไงกูเอามาเพื่อฆ่ามันครับเทน ตายไปนะครับไอ้อ้อยไปไหน แม่ยังมีโหนนะครับไอ้สไปเดอร์แมนตัวนี้มันร้าย เฮ้ย โอเคฟาร์มไปก่อนนะครับ ช่วงแรกเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเฮ้ย โดนละปั่นหน้าไม่โดนนะเฮ้ยเพื่อนเราจับยังไงดิแต่ไม่น่าจะได้ครับเป็นลิเลียนี่ผมกะละ น่าจะต้องมี flick มี ulti นะครับ ยากนะเราก็พยายามแบบเคลียร์ wave เคลียร์เลนไปนะครับแต่เล่น Veres พยายามแบบเล่นตอนเพื่อนอยู่นะครับผมมันจะสามารถช่วยให้เราได้เล่นได้นานขึ้นได้นะครับคือหมายถึงยืนได้นานขึ้นนะครับ เราจะได้จ่าย damage ได้แบบว่าโอเคหน่อยนะเพราะว่าถ้าเราไปโซโล่1-1อ่ะผมมองว่าเราก็โซโล่ยากอยู่นะครับตอนนี้ จะไปโซโล่ไปนัวทาลงทาร่ามันก็ไม่ใช่เรื่องไงทุกคนเข้าใจป่ะ แล้วเราไม่ได้ออกตัดเลือดมาด้วยแหละตอนนี้นะครับเซตผมจะไม่ออกตัดเลือดนะ หรือถ้าใครอยากออกก็ได้ครับตอนนี้ผมมองว่าตัดเลือดก็สำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นพวกตัวเด้งเลือดเนี่ย2ตัวด้วยนะ โอเคก็ฟาร์ม timing เราไปก่อนนะครับผม เฮ้ยจังหวะนี้ผมต้องไปช่วยเพื่อนละ creep curve ไม่เอาละ กูมาแล้วเพื่อนเร็วมา กูอยากอุ้ยไม่ติดวืดกูอยากไปโอ้โหวืดอีกแล้ว เฮ้ยอ้อยมาดิครับ แล้วไงเหรอแล้วไงเหรอวืดแล้วไงวืดแล้วไงกูตีธรรมดาได้มาดิ แทง แตกไปครับผมโอเคแตกไป2นะครับน้องๆโคตรตึงนะครับผม โหถ้าเกิดตอนนี้ผมเจอตัวบางๆหน่อยนะแบบว่าตัวที่หนีแล้วไม่ค่อยได้นะครับจะสบายมากเลยนะเพราะว่า Veres สาย full damage ของผมเนี่ยคือ mage carry อ่ะถ้าเป็นตัวที่หนีไม่ได้นี่คือแบบชุดเดียวตายนะครับสายนี้นะ คือแบบแรงมากนะครับผมลองไปเล่นกันได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามดีกว่านะคือเพราะว่ามันบางเกินนะครับทุกคนเดี๋ยวทีมจะว่าเอานะครับผมจังหวะนี้ยังไงล่ะยังไงล่ะสู้ปะล่ะ สู้ปะล่ะเนาะ ไอ้นี่มันจูเก่ง จูเก่งเหรอ มี ulti นะครับถอยเลยนะ ผมว่ามันเอาผมสุดแน่เลยว่ะดูทรงแปลงเป็นหมาแปลงเป็นคนเฮ้ยกูเห็นสไปเดอร์แมนกูโดดสวน แล้วกูแตกเดี๋ยวมาสวยโอเคครับได้ assist ขึ้นมาอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะ เล่นยากนะครับตอนนี้มันมีแต่ตัวหนีแล้วได้นะยังไงดีครับเพื่อนๆอารามกูจับแล้วครับแล้วจังหวะนี้เทนมากูถอยก่อนโอ้โหรถมาเฮ้ยใครทักกูมาตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาครับน้อง ใจเย็นใจเย็น พยายามตอนนี้เรา damage เอ้ยโอ้โหนี่มันขับรถมาแต่ไกลเลยว่ะ มาเดถ่ายใครแล้วมึงถ่ายใครล่ะนี่ไงโอเค ฆ่าเทนด้วย เรียกอะไรเวเดครับก็คือแบบตอนนี้ผมเจาะจงแค่เทนกับ ทาร่านะครับสองตัวนี้ผมเอามาเพื่อฆ่ามันอยู่แล้วนะ เพราะว่าตัวอื่นผมก็แบบปล่อยให้เป็นหน้าที่เพื่อนแล้วกันนะครับ นี่เราก็ย่ำไปเลยจริงๆเราก็สู้ได้ทุกตัวแล้วเว้ยแต่ว่ามันมีแต่ตัวหนีแล้วได้นะตอนเนี้ย เฮ้ยอ้อยมึงจะห้าวกันไปแล้วโอ้โหนี่มันถิ่นของพี่ปุ๊เขานะเว้ย โอ้โหถอยถอยครับรอนะครับกูเสียบโอ้โห ไม่โดนอีกแล้วขนาดจ่อๆเฮ้ยได้ปะ มาเดี๋ยวกูย่ำโอ้ แม่งไปล็อกคีปแม่งไปล็อกทาร่าไอเวนโอ้โหเกือบแอคแล้ว เดี๋ยวมากูแตกไง มากัน wave ล่างให้เพื่อนนะครับผมเฮ้ยผมว่ามันตี dark เปล่าวะ ต้องไปดูเชิงแน่สวัสดีครับเพื่อนสาว เฮ้ย อันแทงไม่เคยจะโดนนะเวเลสกู หรอย่ำล้าไปดิโอ้โหไม่โดนไม่ได้ด้วย แล้วยังไงจังหวะนี้ จะมาก็มาดิครับกูปั่นสวน มาเลยแล้วกูย่ำโอ้โหไม่ตายนะทุกคน damage ไม่พอนะครับโอ้โหถ้าเป็นแบบ ถ้าผมออกไอ้โบเคนมาน่าจะตายนะเอาดิเอาแม่งดิ โอเคเพื่อนสวย โอเคครับไม่เป็นไรนะ ได้อยู่สกอร์เริ่มกลับมาแล้วนะครับทุกคนคือฝั่งตรงข้าม เขาเริ่มมาแล้วนะครับคือจริงๆเขากดดันอะไรเราง่ายอยู่แล้วแหละฝั่งนู้นอะคือฝั่งตรงข้ามมาผมล้วงใครไม่ค่อยได้เว้ยตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นเคียวต่อแล้วกันนะครับ คือฝั่งตรงข้ามผมล้วงใครไม่ค่อยได้มันหนีผมได้ทุกตัวทุกคนทาร่า เอลสุ อ้อย ลิเลียนาโอ้โหหนีผมได้หมดเลยนะ เทนยังหนีได้เลยนะครับเล่นยากนะครับต้องรอเข้าจังหวะ2นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟาร์มไปนะครับหวังพึ่งเพื่อนไปแล้วกันตอนนี้เพื่อนเพื่อนแบกกูด้วยนะครับ คือผมก็เล่นเวเลไม่เทพหรอก เล่นไม่เซียนเลยก็ว่าได้นะครับคือเล่นไม่บ่อยอะทุกคนแต่ว่าเราก็พอรู้นะครับไอ้พวกอะไรนะเทคนิคแบบว่าตีหนึ่งที skill หนึ่งครั้งอะผมก็รู้นะแต่คือพอมาทำจริงๆแม่งทำไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเทคนิคมันควรจะเล่นแบบไหนนะครับเราควรเล่นแบบน่าจะควรเล่นหลายๆตาแหละควรให้มันเป็น main ให้มันชินมือนะครับทุกตัวละครนะถ้าอยากเก่งแต่ผมก็ไม่สามารถไปบอกคนอื่นได้นะแล้วกูย่ำไปก่อนในวันนี้เสียบไปดิสวยโอเคครับเลียวม้ามีตัดเลือดนะครับเลยฆ่าทาร่าได้นะไม่งั้นนะผมฆ่าไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวถ้าใครเล่นเวเลเป็นอยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าเรามี damage มากนะครับช่วง skill ultimate เราอ่ะ มันก็จะแรงนะครับ ตาม damage เราด้วยนะแล้วก็ตามเลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเลือดฝั่งตรงข้ามน้อยนะผมก็จะเก็บไว้ย่ำพวกเทนพวกทาร่าเลยนะครับตอนนี้ เอามาปิดสกอร์ให้เพื่อนเลยนะครับ เอาแค่2ตัวนี้แหละ จังหวะนี้ผมเห็นอ้อยนะครับแวบๆมันโดดมาไหม โอเคมาแล้วจับ แทงไปเลยย่ำไปไหนแล้วโอ้โหเกือบไม่ได้นะครับถ้ามันโหนสลิงทันนี้อาจจะไม่ได้นะทุกคนโอเคครับต่อไปก็จะขึ้นเฟนริวทูเลยนะ ดาบแดงแรงฤทธิ์ของเรานะครับกับแม่สาวแว่นของเรานะ โอเค มาดิมาดิ ก็พูดในเรื่องของ คำหยาบแล้วกันนะเพื่อนๆถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีผมไม่ได้ด่าจริงจังนะเฮ้ยจังหวะนี้เดี๋ยวค่อยนัวเฮ้ยเดี๋ยวค่อยนัวอะไรล่ะมาเดี๋ยวกูนัวก่อนแล้วค่อยพูด มาเดี๋ยวกูปั่น แล้วกูปั่นโอ้โหเลือดเต็มหลอดกูย่ำโอ้โหแม่งเข้าพุ่มจังหวะ dark map นะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่ dark map น่าจะตายคู่นะครับเทนกับเอลสูนะโอ้โหจังหวะแม่งโคตรน่าเสียดายเลย เกือบได้ช็อตเท่แล้วแม่ง ถ้าช็อตเมื่อกี้ย่ำตาย2น่าจะเป็นแบบไฮไลท์ของคลิปนี้แบบว่าเท่ๆเลยนะโอ้โห โคตรเวอร์นะครับ <laughs> โอเคครับก็ต่อเลยนะครับด้วยเรื่องของคำพูดนะครับมันอาจจะมีคำหยาบคายบ้างนะทุกคนคือแต่ผมพูดให้เป็นสีสันนะครับไม่ได้พูดด่าจริงจังแบบเฮ้ยเหี้ยไอ้สัสอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับเราพูดแบบ อรรถรสในการเล่นนะครับผมให้มัน real ๆนิดนึงนะคนเราไม่มีใครนั่งพูดเพราะตลอดหรอกครับแต่ผมก็เข้าใจแหละว่าบางทีเราแบบว่า เข้าไปในสื่อสังคมออนไลน์มันมีคนดูเยอะไงนะครับแต่ผมอยากให้มองเป็นความบันเทิงนะครับไม่อยากให้ไปซีเรียสมากนะอยากให้โฟกัสกับการเล่นเกมมากกว่านะครับไม่ต้องไปดูพวกคำพูดคำจาอะไรนะครับผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะว่าอะไรมีประโยชน์เอาไปใช้นะครับอะไรไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยผ่านมันดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมโอเคก็ขอบคุณมาณที่นี้นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เวอร์ <laughs> โอเคครับผมก็มาต่อกับเกมครับเฮ้ยเพื่อนผมไม่ย่ำนะผมไม่ย่ำนะครับจังหวะนี้เราไม่เห็นทาร่าไม่เห็นเทน มาเดโอเคนี่ไงกูกะละ ถอยไม่ทันแล้วครับผม ไอ้รถถังตัวนี้มันไถอย่างเดียวนะครับไถจนทีมกูตังหมดตัวแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับ ฟาร์มต่อไปไม่มีอะไรทำนะครับผม ก็เก็บตังค์นะครับ ไปครับน้องๆโอเคเฮ้ยเพื่อน สวยแล้วครับเพื่อนผมตายไป2นะ ไอ้แต่เทนมันเลือดน้อยอะผมอยากลอง damage ว่ะ รอย่ำแม่งเลยกัน แล้วกูย่ำไปเลยครับจังหวะนี้ปั่นกดล้างโอ้โหแล้วเลือดแม่งเด้งโอ้โห แม่งล่อซื้อกู โอ้โหฟื้นมาจากความตายทุกคนกูโดนเทนล่อซื้อไปนะครับ เสียป้อมกลางไปป้อมหนึ่งเลยนะ ซวยเลยครับผมโอเคครับต้องใจเย็นกว่านี้นะครับผมคือเราไม่มีตัดเลือดอย่างที่ผมบอกนะถ้าผมออกตัดเลือดมาอาจจะ burst เขาตายนะครับแต่เราไม่มีไง มาโอเคครับตอนนี้ก็ได้เป็นดาบแดงแล้วนะ จังหวะนี้ย่ำได้หมดทุกตัวครับเทนเทิร์นมาเหอะครับย่ำหมดเฮ้ย จับ นี่แตกไปหนึ่งเอลสูโอเคสวยนะครับ เอลสูก็เดินมาดุ่มๆมาแบบว่า ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับโดนอารัมกูล็อกคอนะครับตีเข่าจนตายนะ จังหวะนี้ยังไงดีเพื่อนๆ เปิด dark เลยดีไหมครับ เขาตายสองผมว่าเปิด dark ดีกว่าอ้อยกับเอลสูเขาตายนะครับเปิด dark เลยนะ เขาไม่มีตัวอะไรแล้วแต่ผมไม่มี smite ด้วยไม่เป็นไรหรอก ไม่สนใจครับ เขาเรียกก็ตีแบบวัดใจน้องๆ โอเคเฮ้ยอารัมเพื่อน ผมต้องบอกกันนะครับตอนนี้ผมกด3นะกูย่ำไปเดียวโอ้โหโจ๊กเกอร์ลาดได้นะครับยังดีนะเกือบโดนเทนลาดนะเมื่อกี้เทนแม่งเอ็กคาลิเบอร์มานะครับเฮ้ยเพื่อนผมไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะครับเพื่อนโอเคครับแล้วเพื่อนกูเล่นไป2คนนะครับ น่าจะไหวแหละ ตัวตึงตัวตึงครับทีมผมอ่ะ แค่นี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวผมอาจจะ หาตังค์เดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยนเคียวเป็นตายเกิดนะครับผมแล้วค่อยสับเคียวทีหลังแล้วกันนะจะได้คุ้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าเคียวมันเป็น item ที่แบบว่ากันตายนะครับกันตายแต่ว่าเลือดจะหมดหลอดไง แต่ถ้าตายเกิดมาแล้วเราเกิดมาอาจจะมีอีกครึ่งหลอดไว้ส่วนนะครับแล้วก็ออกเคียวมาแก้อีกทีหนึ่งนะ ก็มันเป็น step ของทุกคนเขาก็เล่นกันนะครับ <laughs> ไม่ได้ act เหี้ยอะไรหรอกครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ไปครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าผมอาจจะเล่น Veres สายนี้แหละครับแต่ว่าจะเป็น Broken Spear นะ เอาไว้แบบยำพวกตัวแบบบางๆนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะแล้วก็จะฝึกเล่นฝึกวิชาให้เทพๆหน่อยนะครับผมจะได้ไม่มีใครมาด่าผมว่าอ่อนนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ต้องด่าผมไปก่อนแหละผมอ่อนจริง กูย่ำไปเลยครับลองเชิงโอ้โห ตายเลยนะทาร่าไม่ทันได้สกง skill นะครับเจอ mini stun ของโจ๊กเกอร์เข้าไปนะเมื่อกี้ ultimate ของโจ๊กเกอร์มันมี mini stun นะทุกคน โอ้โหจังหวะนี้เฮ้ย ป้อมล่างเข้าว่ะ ผมโดดใส่แม่งเลยกันกูย่ำไปเด มาเดกูมีของอะลองเชิงหน่อยแล้วกันเฮ้ยโอ้โหไถอีกแล้วกูสับของ มาเดแตกหนึ่ง โอเคแตกไป2นะครับผมคุ้มโคตรคุ้มนะครับ จังหวะนี้กูย่ำสวนไหมครับย่ำศพนะย่ำทิ้งไปเลยนะครับผมย่ำให้ลงดินไปนะครับผมโอเค ก็จบไปแล้วครับกับการเล่น Veres ป่าตึงๆของผมนะครับน้องๆ ก็เซต item นี้ก็สามารถเล่นกันได้นะทุกคนแต่ว่าอยากให้เล่นกับเพื่อนนิดนึงนะ ถ้าเล่นคนเดียวมันอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบางไงอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราเล่นสายนี้เราไปเล่น assassin ตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับโอเคครับแต่ว่านี่ผมเล่นแบบ เล่นแต่ตัวเดิมๆมันเบื่อแล้วนะผมก็เลยเล่นลองเล่นหาตัว burst damage ใหม่ๆบ้างนะครับแล้ว Veres ก็ตอบโจทย์นะครับตัวมันสวยดีนะผมก็เลยชอบโอเค ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจะทำเป็นสาย damage ที่เอาไว้ย่ำพวกตัวบางๆแล้วกันนะเพราะตอนนี้มันรู้สึกว่าไม่ได้ act อะคือมันเล่นเป็นเกมแนวตึงๆมากกว่านะครับมันจับใครไม่ค่อยได้ด้วยนะก็ต้องเล่นกับทีมอย่างเดียวนะครับต้องเล่น fight อย่างเดียวนะโอเคครับก็ประมาณนี้เลยก็สวัสดีครับ